สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนครปฐมร่วมกล่าวคำปฏิญาณตน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนครบรอบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมมอบทุนการศึกษาของสมาคมแม่บ้านมหาดไทย แก่บุตรของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน จากประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดนครปฐม และหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ
วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณกองบังคับการ กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม นายยงยุทธ สวนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ในฐานะรองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนครปฐม เป็นประธานพิธีวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อระลึกถึงวีรกรรมและคุณงามความดีของสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่ได้อุทิศตนปฏิบัติหน้าที่ด้วยความวิริยะอุตสาหะลำบากตรากตรำ และบางครั้งได้เสียสละแม้กระทั่งชีวิตตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมาโดยตลอด สำหรับกองอาสารักษาดินแดนได้จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา จนถึงวันนี้รวม เจ็ดสิบ ปี โดยมีนายปรีชาดิลกพรเมธีนายอรรถวุฒิพึ่งเนียมรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดปลัดจังหวัดนายอำเภอสมาชิกเหล่ากาชาดหัวหน้าส่วนราชการร่วมพิธี โอกาสนี้รองผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนครปฐม ได้มอบทุนการศึกษามูลนิธิอาสารักษาดินแดนในพระบรมราชินูปถัมภ์จำนวนสองทุน ทุนละ สองพัน บาท และทุนการศึกษาโดยนายกองตรีเอกพันธ์คุปตวัฒน์จำนวนห้าทุนทุนละ สองพัน บาทนอกจากนี้สมาคมแม่บ้านมหาดไทยสนับสนุนทุนการศึกษาจำนวน สามหมื่น บาท และผู้ให้การสนับสนุนทุนสมทบของชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครปฐมจำนวน หนึ่งแสน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ในส่วนของกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดนครปฐม ได้เริ่มมีสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประจำการในจังหวัดนครปฐมมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รวมเป็นเวลา สามสิบสี่ ปีมีกำลังพลรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปด นาย โดยภารกิจหน้าที่ของเหล่าสมาชิกอาสารักษาดินแดนได้แก่ ด้านการแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งด้านปราบปรามการบำบัดรักษา และการป้องกันภัยยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน อีกทั้งด้านการจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการ ร่วมกับฝ่ายปกครองและตำรวจออกตรวจสถานบริการสถานบันเทิง และแหล่งมั่วสุมต่างๆ ตลอดจนด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นกำลังสนับสนุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ได้รับความเดือดร้อนในทุกพื้นที่ นอกจากนี้ได้ร่วมปฏิบัติภารกิจสนับสนุนนโยบายที่สำคัญของรัฐและหน่วยงานราชการอื่นๆ ในการปฏิบัติงานด้านการข่าว ด้านมวลชนการเสริมสร้างหมู่บ้านชุมชนเข้มแข็ง และการช่วยเหลือเหล่ากาชาดจังหวัดในด้านต่างๆ
รับจำนวนหนึ่งหมื่นบาทนะครับ